ครับ สวัสดีนะครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นโรงเรียนฐานุพงศ์บริรักษ์สุขุมวิทนะครับ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศภายนอกนะครับ แล้วก็พอเดินเข้ามานะครับ ชั้นหนึ่งนะครับ เป็นอาคารทั้งหมดสามชั้นนะครับ ชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นห้องธุรการและก็ติดต่อสอบถามนะครับ เป็นจุดที่ ทำงาน ส่วนห้องที่สองนะครับ ก็คือเดินเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องพักครู นะครับ แล้วก็พอเดินเข้ามาข้างในหน่อยนะครับ ก็จะเป็นห้องเรียนภาคทฤษฎี นะครับ อันนี้บรรยากาศในห้องเรียน นะครับ ครับ แล้วก็เป็นอาคารบรรจุทั้งหมดสามชั้นนะครับ ก็นี่คือบรรยากาศภายนอกนะครับ แล้วก็ผมก็จะพาขึ้นไปดูชั้นสาม เออชั้นสองนะครับ นี่คือบรรยากาศ ชั้นสองนี่จะประกอบด้วยห้องภาคทฤษฎีนะครับ ทั้งหมดสองห้อง นะครับ อันนี้ก็คือเป็นห้องแรกนะครับ ก็จะเป็นเป็นห้องปฏิบัตินะครับ ห้องนี้นะครับ ก็ มีทั้งหมดฝึกฐานฝึกปฏิบัตินะครับ ทั้งหมดสองฐานนะครับ ครับ อีกห้องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นห้องปฏิบัตินะครับ อีกหนึ่งฐาน นะครับ ครับ ห้องนี้นะครับจะมีทั้งหมด หนึ่งเตียงเป็นห้องปฏิบัติ นะครับ ห้องแรก นะครับ แล้วก็ขึ้นไปนะครับก็จะเป็นชั้นสามนะครับ นี่เป็นบรรยากาศห้องชั้นสาม นะครับ ครับ อันนี้นะครับเป็นห้องเรียนภาค ทฤษฎีนะครับ ห้องนี้ภาคทฤษฎีนะครับ ก็จะมีอีกทั้งหมด หนึ่งห้องนะครับ ครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็น เป็นส่วนโซนของการเก็บอุปกรณ์นะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นห้องเรียนทฤษฎีห้องปฏิบัตินะครับ อีกหนึ่งห้อง นะครับ ก็จะมีหุ่น นะครับ ครับผม